นิตยสารมายา ชาแนลร่วมกับบริษัท เอส อาร์ เค Multimedia จำกัดมหาชน และสถานีข่าวบันเทิงมายา จัดงานประกาศรางวัลเกียรติยศแห่งปี MAYA ENTERTAIN Awards ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสอง ณ ซี ดี ซี Crystal Design Center รางวัลอันทรงเกียรติเพื่อคนบันเทิง ร่วมส่งผลโหวตได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิธีการร่วมโหวตช่องทางที่ หนึ่ง พิมพ์รหัสโหวตแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่ ห้า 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 หก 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 หนึ่งโหวต หนึ่งคะแนน ครั้งละ หก บาท สี่ ห้า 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 หก หก ห้า หนึ่งโหวต ห้า คะแนน ครั้งละ ยี่สิบห้า บาท ช่องทางที่ สอง ตัดคูปองนิตยสารมายา ชาแนล บิ๊กโหวต สิบ คะแนน และส่งมาที่กองบรรณาธิการมายา ชาแนลระยะเวลาโหวตได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุดพิเศษ หนึ่งร้อย ท่านแรกที่มาร่วมโหวตมากที่สุดได้สิทธิ์เข้าร่วมงาน และรับของที่ระลึกจาก Maya Entertain Awards รหัส ML รางวัลเพลงประกอบละครแห่งปี มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ เอ็ม แอล หนึ่ง พิง ละคร กระเช้าสีดา นนทนนท์จำเริญ เอ็ม แอล สอง ไม่เคยห่างกัน ละคร ห้องสุดท้ายหมายเลขหก แหลม สมพล รุ่งพาณิชย์ เอ็ม แอล สาม Promise You ละคร Dare to Love ให้รักพิพากษา กองทัพพีค เอ็ม แอล สี่ พลิกล็อก ละคร คู่แค้นแสนรัก ไม้ภัทรเดช มุกดานรินทร์รัก เอ็ม แอล ห้า บนเส้นด้าย ละคร พระจันทร์แดง โตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ เอ็ม แอล หก ใจเอ๋ย ละคร พราวมุก พล นวัฒน์ ผู้พันทัชศรี เอ็ม แอล เจ็ด หมื่นคำลา ละคร พฤกษาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน ริว วชิรวิชญ์ อรัญธนวงศ์ เอ็ม แอล แปด แค่เพื่อนมั้ง ซีรีส์ แค่เพื่อนครับเพื่อน ณนนท์ กรภัทร เกิดพันธ์ เอ็ม แอล เก้า ดาว ละคร เกาะรักกลหัวใจ แอลลี่ อชิรยา นิติพล เอ็ม แอล สิบ ชะตาที่ไร้เมตตา ละคร แม่เบี้ย ยุ้ยปัทมวัน เท่อุเทน ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่นิตยสารมายา ชาแนลทุกแผงหนังสือในเซเว่นอีเลฟเว่นสถานีโทรทัศน์ช่องมายา พี เอส ไอ ห้าสิบสอง และช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram YouTube มายา ชาแนล และมายา Hot News Twitter มายาออนไลน์ สองพันสอง